สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็คือตั้งกล้องอุ๊ย โอ๊ย ตั้งกล้องสองกล้องนะคะ อันนี้คุยกับเพื่อนนะคะ เห็นไหม เห็นปะเนี่ย เบอร์ แล้วก็ โอ๊ย คือแบบคือจะตั้งตรงนี้แล้วจะมองหน้าเพื่อน หรือเปล่า โอ๊ยทำอะไร โอ้ นี่ก็คือจะ get ready with me มาเริ่มเลย อ่ะแล้วก็ติดกิฟไปก่อนกิฟหายไปไหนหมดเลย โอ้ ติดกิฟอะ
หนูกินเยอะ
เปิดเลยนะคะ
ว่าหนูกินของดิบเกินไปแน่เลย
แล้วก็อย่างแรกเราก็จะมา ฉีดสเปรย์ก่อนนะคะ
ปูไอ
โอ้สบาย สบายหน้ามาก
อะไรอ่ะ
สเปรย์อันนี้
มันคือสเปรย์อะไร
เราทำเองเราทำจาก อ่าน้ำแร่อะไรของแม่ก็ไม่รู้ที่มันทำอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ ต่อไปของกานิเย่นะคะ อันนี้ก็คือเป็น cleansing แต่ว่า เราชอบเอามาทาหน้าทุกคนคือมันแบบรู้สึกสดชื่น เฮ้ยสดชื่นมากโอ้สบาย ปักตะปักตะกะ อ๋อ นี่แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเซรั่ม เซรั่มอะไรกูต้าไฮยาของจูลาเฮิร์มนะคะ ชอบมากขวดสีชมพู เมื่อก่อนซื้อเป็นแบบซองคือแบบอยากซื้อน้ำตกมากแต่ว่าแบบเออคือแบบ แม่ไม่ซื้อให้ไงก็คือแบบงอนแม่หนึ่ง หนึ่งกรุ๊ป หนึ่งกรุ๊ปอันนี้ก็คือเราล้างโฟมล้างหน้ามาแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ล้างโฟมล้างหน้าก็เรื่องของเธอนะคะ อ่ะต่อไป ต่อไปก็จะเป็นครีมพีชอะไรสักอย่างไม่รู้ ว้าว เยอะมากมันหล่นลงมานะแม่ คือแบบหนูไม่ได้ตั้งใจนะแม่ถ้าแม่เห็นคลิปนี้นะ เออหนูไม่ได้ตั้งใจเลย หนูไม่ได้ตั้งใจให้มัน หกออกมาเยอะขนาดนี้นะแม่คือหนู มาเลย อ้อยตั้งใจ แม่ไปไหนตอนนี้ก็คือแม่ไปไหน ต้องถามอะคือแม่ไปไหน คะ คือแบบหน้าฉ่ำมากดู เล่นแสงเว้ย อุ้ยมันเป็นสองสีอะมึง คือต้องทาครีมตรงนี้เยอะๆ ดูมันเป็นสองสีตรงนี้ดำตรงนี้ขาว เออ กล้องกูชัดไหมเนี่ย ชัดดิ ทำไมมันจะไม่ชัดอ่ะ ก็คือแบบ ตายแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็น Baby My คืออะไร องุ่นสต็อป เยอะ ปักตะปักตะกา ของ Baby My ก็คือชอบใช้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแอลมอนด์ Baby Oil หรือว่าแบบหลายๆอย่าง ใช้ยัน ใช้ตั้งแต่ตอนเด็กยัน ยันเก้าปี เอ้ย ไม่ใช่สิบปีนะคะสิบปีที่ใช้ Baby My มาเนี่ย เออ ตั้งแต่เกิดนะคะ แต่ว่า ขอโทษด้วย เราใช้แป้งของโคโดโมะ แล้วคือแบบเบื่อมากการที่เราต้องมานั่งทำอะไรอย่างนี้ทุกวัน แต่ไม่มีคนดูคือเบื่อสุดๆแล้วก็คือแบบบ้าก็คือดูกันหน่อยได้ไหมทำไมถึงไม่ดูลงติ๊กตงติ๊กตอกเนี่ย แล้วก็ไม่ดูกันน่าเบื่อ เนี่ยจะไม่ลงแล้ว เออ จะไม่ลงแล้วนะคะ หอมจริงอะ นำตูหอมมากซื้อจากวะสัง วสันใช่ไหมวะ หรืออีฟแอนบอยวะ วสันดิก็คือซื้อจากวสัน อย่าเถียง นี่ก็คือใช้จะหมดแล้ว ใช้มาปีหนึ่งยังไม่หมด ไป พอได้แล้ว พอ Bye bye goodbye see you again tomorrow I love you ขอบคุณค่ะ